กราบสวัสดีครับท่านพบกับผม TewanChannel นะครับสรุปข่าวราคาทองคำภาคค่ำประจำวันที่ 28 กันยายน 2563 วิเคราะห์แนวโน้มทองคำ Gold Spot เย็นนี้ปิดที่ 1,854.50 เหรียญครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TewanChannel นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,750 บาทขายออก 27,850 บาททองรูปพรรณ 27,257 บาทนะครับราคารับซื้อและขายออกที่ 28,350 บาทซึ่งวันนี้ทางสมาคมค้าทองคำได้มีการปรับนะครับราคาทองคำอัปเดตราคาทองคำ4ครั้งนะครับครั้งที่1และครั้งที่2มีการปรับเพิ่มขึ้นครั้งละ50บาทและครั้งที่3ครั้งที่4มีการปรับลดลงครั้งละ50บาทเท่ากับวันนี้ราคาทองคำนะครับยังคงที่อยู่นะครับแต่ดูจากกราฟนะครับเส้นสีเขียวนะครับจะเป็นของวันที่28สีฟ้าเป็นวันที่25ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับและสีแดงนะฮะก็เป็นช่วงปิดตลาดของสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับเราก็มาดูกันนะครับมาอัปเดตข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับซึ่งราคาทองคำยังผันผวนมากและมีความลดลงต่อเนื่องนะครับโดยลงไปที่ต่ำสุดบริเวณ 1,855 เหรียญก่อนที่จะปิดอยู่ที่ 1,863 เหรียญโดยค่อนข้างผันผวนไปในทิศทางขาลงขณะที่เนื้อกล่าวสำคัญและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เดโมแครตนำเสนอวงเงินไปที่ 2.4 ล้านล้านเหรียญที่ดูจะมีประเด็นทางการเมืองในช่วงการเลือกตั้งเป็นหลักขณะที่ฝ่ายคาดว่าอาจจะไม่สามารถได้รับอนุมัติในวุฒิสภาและดูเหมือนนายทรัมป์จะนำประเด็นดังกล่าวมาเฉลยสำคัญด้านดัชนีดอลลาร์ปรับอ่อนค่าทำสูงสุดใหม่ที่ 94.6 จุดขณะที่ตลาดยังมีความผันผวนโดยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาในคืนวันศุกร์ออกมาแย่ลงเล็กน้อยขณะที่ข้อมูลสำคัญในการสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐออกมาดีขึ้นแต่ไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่นักดัชนีดาวโจนส์ปิดไปบวกที่ 358.52 จุดหรือบวกขึ้นมา 1.3% ที่ 27,173.96 จุดขณะที่กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกไปที่ 0.3 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,266.84 ตันสำหรับวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใดๆโดยค่าเงินบาทกลับมายืนเหนืออยู่ที่ 31 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับเช้านี้อยู่ที่บริเวณ 31 บาท 63 สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับราคาทองคำระยะสั้นเข้าสู่แนวโน้มขาลงโดยที่แนวรับต้านด้านล่างนั้นชั่วคราวเป็นจุดสุดเดิมบริเวณที่ 1,855 เหรียญและแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,830 เหรียญตามลำดับ และมีแนวต้านบนที่อยู่ที่ 1,880 เหรียญ แนะนำกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับ โดยหากระยะสั้นแนะนำเก็งกำไรตามแนวโน้มขาลง โดยกออนไลน์ฟิวเจอร์จะมีแนวรับที่ 1,850 เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ 1,880 เหรียญ ขณะโกโคเมกจะมีแนวรับที่ 1,853 เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ 1,883 เหรียญ อย่างไรก็ดีราคาทองคำในประเทศไทยคาดว่าจะมีการปรับขึ้นได้ที่ 50 บาท โดยประมาณนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวไม่แนะนำให้ถือครองนะครับ แนะนำให้ดูและบริหารพอร์ตให้สมดุลก่อน ส่วนนักลงทุนระยะสั้นแนะนำให้เก็งกำไรขาลงหาจังหวะขายก่อนตามแนวต้าน และซื้อปิดตามแนวรับนะครับ เล่นสั้นๆ เก็งกำไรกรอบขาลง มี stop loss หากสูงกว่าแนวต้านนะครับผม ส่วนข่าวราคาทองคำและอื่นๆ ในส่วนของเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งทีมวิเคราะห์ของ Capital Economics นะฮะระบุว่าความเชื่อมั่นขาขึ้นตลาดทองคำยังมีอยู่ แม้ราคาทองคำจะมีการปรับตัวลงทำต่ำสุดในรอบ 2 เดือนพร้อม คาดสิ้นปีทองคำจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้อีก โดยมีเป้าหมายที่ 2,000 เหรียญ ขณะที่สิ้นปี 2021 คาดเห็นทองแตะที่ 2,100 เหรียญ จากเดิมที่เคยคาดกรอบไว้ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาไว้ที่ 1,900 เหรียญโดยประมาณ ขณะที่ล่าสุดทองคำชะลอตัวลงมา จากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่ามากที่สุดในรอบ 2 เดือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ด้านเฟดส่งสัญญาคาดการณ์คงดอกเบี้ยที่ระดับใกล้ศูนย์จนถึงปี 2023 ครับ จึงคาดว่าผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 อาจจะจบปีโดยลงอีกประมาณ 0.5% ท่ามกลางเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นอีก แม้ว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัว และนี่จึงเป็นสัญญาณว่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงมีโอกาสปรับลดลง จากกรณีดังกล่าวจึงมีแนวโน้มที่จะเห็นราคาทองคำขึ้นต่อภายในปีนี้ จากการที่กลุ่มนักลงทุนมีโอกาสที่จะเข้าซื้อต่อเนื่อง ในฐานะนะครับทรัพย์สินปลอดภัย อันเนื่องมาจากความเสียหายจากทางเศรษฐกิจที่รับจากวิกฤตโคโรนานะครับ ทองก็ซึ่งจะมีค่าเพิ่มขึ้น ทองจะลงเมื่อไหร่ หากไวรัสโคโรนายังไม่สามารถควบคุมได้ ก็มีโอกาสเห็นกองทุน ETF เพิ่มการเข้าซื้อราคาทองคำหรือซื้อทองคำเพิ่มขึ้น เป็นปัจจัยให้หนุนราคาทองเพิ่มขึ้น และทองคำจะลงเมื่อไหร่นั้น ก็ลงก็ต่อเมื่อสถานการณ์ไวรัสโควิดโคโรนา 19 นะครับ แต่ละประเทศได้ผลิตวัคซีนขึ้นและรักษาหายและดีขึ้นนะครับ ทองถึงจะมีการปรับลดลงสถานะปกติเมื่อต้นปีนะครับ ก็ประมาณ 20,000 ถึง 21,000 ก็ต้องมาลุ้นครับว่ากลุ่มนักลงทุนทั้งสองฝ่าย กลุ่มที่ซื้อทองในส่วนของช่วงขาขึ้น และยังไม่สามารถขายได้เนื่องจากว่าติดดอยนะฮะถ้าขายไปช่วงนี้ก็ยังขาดทุนก็ยังรอลุ้นให้ราคาทองนั้นมีการปรับเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะขายออกทำกำไรนะครับ ส่วนหลายท่านก็ยังรอหวังว่า ให้ทองคำรีบลดลงอยากจะซื้อทองเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนหลายๆฝ่ายก็ต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับก่อนที่ท่านจะซื้อและขายนะฮะนักวิเคราะห์จาก Commerzbank นะครับ Commerzbank กล่าวว่าแม้ราคาทองคำจะ breakdown แต่ภาพรวมตลาดยังเป็นขาขึ้นโดยทั้งทองคำและ silver นะครับก็ยังเป็นขาขึ้นโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาหัวหน้ากลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์จาก Citibank แนะนำระมัดระวังทิศทางดอลลาร์โดยมีแนวโน้มจะปรับแข็งค่าขึ้นดังนั้นทิศทางอ่อนค่าของทองคำก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะจบลงนักวิเคราะห์บางรายแนะจับตาบริเวณที่ 1,850 เหรียญซึ่งถือเป็นระดับสำคัญในเวลานี้กรรมาธิการจากอูริก้ามินเนอร์คาดว่าความกังวลจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 มีแนวโน้มที่จะสนับสนุนราคาทองคำขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ท่านใดที่อยากแสดงความคิดเห็นหรือพูดคุยพบปะกันทักทายกันกับแอดมินหรือท่านผู้ชมทุกท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือท่านมีแนวคิดเกี่ยวกับราคาทองยังไงช่วยบอกเราและเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ